ค่ะเกิดอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนลงข้างทางนะคะฟาดต้นไม้นักเรียนเจ็บ สิบสาม ราย ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็รีบลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ปกครองค่ะ ช่วงเช้าของวันนี้ค่ะก็เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราพนมสารคามขาเข้าเมืองฉะเชิงเทราค่ะรับรถรับส่งนักเรียนเสียหลักตกข้างทางชนต้นไม้ มีนักเรียนโดยสารเต็มคันรถนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ สิบสาม ราย บางรายนั้นอาการสาหัส อาสาสมัครกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม ผู้โดยสารส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์และโรงเรียนดัดดรุณี ต่อมาทางด้านนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับภริยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ปกครองและนักเรียน พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือและประสานโรงพยาบาลดูแลรักษาอย่างเต็มที่ ทางด้านนายพงศักดิ์ธีรกิติวัฒนา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราได้ส่งทีมวิเคราะห์สาเหตุ พบว่ารถที่ประสบเหตุเป็นรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์สีบรอนซ์ค่ะ ทะเบียน ห้าสี่เก้าสาม ฉะเชิงเทราสาเหตุเบื้องต้นค่ะ เกิดจากคนขับวูบนะคะทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ โดยรถมีประกันภัยภาคบังคับค่ะ แล้วก็ภาคสมัครใจ ทางด้านนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็เป็นประธาน ในพิธีมอบบ้านเด็กปลอดภัยตามโครงการบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเด็กที่บ้านเลขที่ เก้า ถนนสวนประดู่ เทศบาลตำบลบางคล้า โดยมีนางปิติมารักพานิชมณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดค่ะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงาน โครงการนี้มีเป้าหมายในการช่วยเหลือครอบครัวเปราะบาง ทางด้านที่อยู่อาศัย ผ่านความร่วมมือจากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคธุรกิจ เพื่อปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัยสำหรับเด็ก ซึ่งครั้งนี้ค่ะก็เป็นการสร้างบ้านใหม่ให้แก่เด็กหญิง กัญญพัฒน์ คชสาร อายุ สิบ ปี หลังเดิมนั้นชำรุดทรุดโทรม โดยก่อสร้างตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมมูลค่า สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาททั้งนี้ภาครัฐได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัวที่เปราะบางใน ห้า มิติค่ะ ได้แก่สุขภาพ การศึกษารายได้ที่อยู่อาศัย และการเข้าถึงบริการภาครัฐ โดยโครงการนี้เป็นก้าวสำคัญในการสร้างที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย เพื่อให้เด็กเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ